สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครอยากได้อัลติสผ่อน ห้าพัน แท็กเพื่อนแท็กฝูงเลยเปิดประเด็นเลยอัลติสผ่อน ห้าพัน ถูกมาก หนึ่งจุดหก จี ไม่ เก้าหมื่นกว่าโล ไม่ เก้าหมื่นกว่าโลผ่อน ห้าพัน อ่ะเอาไม่เอาอ่ะ ถามถามใจตัวเองไม่ ห้าหมื่น ผ่อน ห้าพัน นะครับกับตัวนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบ นะครับวนรอบคันมาเลยช้าๆชัดๆนะครับสีบอลเงินรถสวยมากนะครับ เบาะถ้าพี่เห็นได้เห็นเบาะหนังแล้วพี่จะร้องว้าวว้าวว้าวเป็นล้อแม็กนะ ล้อแม็กนะเห็นไหม นะล้อแม็กนะไฟเลี้ยวด้านข้างชุดแต่งรอบคันนะเห็นไหมครับโอ้เก็บงานมาให้เสร็จแล้วนะครับดูดูดิ ดูเบาะพี่ดูเบาะ นะครับเบาะรถสิบปีเอานี่พูดตรงๆเลยเบาะรถสิบปีอ่ะ ไม่คุยเยอะนะ เบาะรถสิบปีอ่ะพี่คิดดูเองแล้วกันนะครับแล้วดูไฟท้ายนะ ไฟท้ายสวยเห็นไหมครับไม่มีแตกไม่มีนี่คือโตโยต้ามหานครนะออกป้ายแดงมาโตโยต้ามหานคร หนึ่งจุดหก จี รถเจ้าของมือเดียวนะนี่รถเจ้าของมือเดียวนะผมไม่ซื้อมาเองนะครับรถเจ้าของมือเดียวนะเล่มเจ้าของมือเดียวเล่มครบอะไรครบหมดท้ายหลังเดิมท้ายหลังเดิมพี่ดู นี่ดู นะ เดิม โครงสร้างเดิมนะครับท้ายหลังเดิมเดี๋ยวมาดูตะเข็บข้างกันว่าเดิมไหมนะมาดูตะเข็บข้างกันว่าเดิมไหม อือหือดู เดิมๆเลย นะครับเดิมๆเลย นะครับ ซ้ายเดิม มาดูขวาเดิมไหม มาดูขวาเดิมไหมต้องเปิดให้ดูทุกชิ้นนะไม่งั้นนะลูกค้าไม่ไว้วางใจซื้อรถเนี่ยต้องไม่มีตำหนินะซื้อกับผมนะครับคือตะเข็บข้างต้องเดิมต้องมีรอยอาร์คต้องมีครบหมดทุกอย่างไม่เดิมไม่ขาย ไม่เดิมไม่ขาย นะไม่เดิมไม่ขาย นี่ดูน็อตหน้าเดิม เห็นไหมครับมอกอยู่ตรงนี้นะครับคานหน้าเดิมๆแบบนี้ไม่มีการไล่สีใหม่ใดๆทั้งสิ้นด้านดูฝั่งขวานะซื้อรถซื้อกับผมแบบนี้สบายใจ นะซื้อรถสบายใจได้เลยนะเครื่องหนึ่งเครื่องพันหกนะแล้วได้เครื่องพันหกด้วยผ่อนห้าพันไม่เก้าหมื่นกว่าโลไม่เก้าหมื่นกว่าโลดูตะเข็บข้างแต่ที่ฝั่งฝั่งนี้เปิดไปยัง ยังนะอ่ะเปิดให้ครบทุกฝั่งต้องถามตากล้องก่อนบางทีผมก็ลืม นะครับ เอาติดพี่ ไม่น้อยรถเดิมบางคนเขาบอกโหพี่เสือนี่ มีแต่รถสวยๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆเอาแน่นอนละปีเก่าไม่เยอะผมไม่เล่นอยู่แล้วนี่กับตัวนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพัน สิบ นะครับรถสวยแบบนี้เลย ภายในเอี่ยมไม่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีรับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสด ไม่เก็บแวตเจ้าอื่นเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เก็บมาเอาได้เลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นรายได้เกิน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปรายได้เกินใครรู้ตัวรายได้เกิน หมื่น บาทและอยากได้เอาติดรถใหญ่ๆครอบครัวไม่น้อยๆไปใช้ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ add ไลน์ใต้นี้ก็ทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมาเจ้าของมือเดียวรถบ้านล้วนๆมาเอาไปผ่อน ห้าพัน กว่าบาทไหวไหม ถ้าไหวมาเอาไป ใครอยากดูภายในไหม มีใครอยากดูภายในไหมถ้ามีใครอยากดูกดส่งหัวใจขึ้นฟ้าหน่อยส่งหัวใจขึ้นฟ้าหน่อยส่งหัวใจรัวๆขึ้นฟ้าหน่อยส่งหัวใจรัวๆขึ้นฟ้าหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับเอาไปตากล้องมาหลังเลยเดี๋ยวไป test รถกันนะครับ มาครับเดี๋ยวไป test หลังกันนะไมล์เก้าหมื่นห้าพันกิโลเมตรนะ มาถึงไหมเนี่ยตากล้อง มาเดี๋ยวผมเอง อุ้ย เอา นี่ครับไมล์ห้าหมื่นเก้าพันกิโลเมตรค้างไว้เลยเห็นไหมไมล์ห้าหมื่นเก้าหน้าจอไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยรอยแผลรอยอะไรทั้งสิ้นทั้งสิ้นเกียร์ออโต้นะโอ้โหเกียร์ออโต้นะพี่ดูดิ แล้วดูภายในอ่ะพี่ถ่ายถ่ายถ่ายรอบคันสวยๆให้เขาถ่ายรอบคันสวยๆให้เขาถ่ายรอบคันสวยๆให้เขา เนี่ยพี่ดูดิแล้วดูผังผนังผนังภายในดิเป็น two-tone รถโคตรสวยเลย เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีนะวิทยุใช้ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้ดูนะครับพวงมาลัยสี่ก้านนะครับรถสวยมาก อ่ะไปลอง test กันไม่เก้าหมื่นห้าพี่พี่จะหาอย่างนี้ผมว่ามันหายากนะเราไปลอง test ได้ดูกันดูนะนะครับรถคุณภาพเกรด A นะครับ อือหือดูลูกระนาด อือหือ กินนิ่มกินนิ่มเอาติดกินนิ่ม กินนิ่มเลยทุกลูกทุกลูกอันนี้คือไม่ได้เบรกนะกินนิ่มทุกลูกนะครับแต่ว่าหัวโค้งต้องเบรกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรถชนไม่ได้ได้ขาย นี่ดูนะครับช่วงลงช่วงล่างการเลี้ยวเข้าโค้งโอ้โห แล้ว ไอเนี่ยพวงมาลัยหนังนี่มัน มันพอดีมือผมเลยอะโอ้โห นี่ดูดิขับ ขับลองได้อ่ะเบรกหน่อย โอ้โห อ่ะลองเบรกใส่ลูกระนาดหน่อยเป็นไง โอ้โหนิ่มเชียบ นิ่มเชียบเลย น้องๆแคมรี่แต่ว่าตัวนี้เอาติดนี่คือเขาทำมาเป็นน้องแคมรี่อยู่แล้วถูกปะล่ะเอาติดนี่คือทำมาน้องแคมรี่อยู่แล้วก็ขับนิ่งขับสบายโอ้โหแล้วภายในกว้างนะผมว่าแนะนำนะครับใครที่เป็นครอบครัวเออ เขาเรียกว่านะตัวใหญ่นิดนึงนะครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่ตัวใหญ่หรือว่าคุณลูกตัวใหญ่นะครับผมว่าก็เอาติดนี่ก็ตอบโจทย์นะแล้วมันก็ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะผมว่ามันก็สบายๆครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากได้ก็ แนะนำเลยนะครับ นะครับแนะนำได้เลยจองได้เลยนะครับจองได้เลยถ้าซื้อสดผมก็ไม่เก็บแวตนะ นะครับมาเอาได้เลยเนาะ อือหือ โอ้โห ขับง่ายขับสบายนะครับเกียร์ออโต้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็สะดวกสบายโอ้โหดูดิ ไม่เบรกนะ นี่คือมันอันนี้คือเลียเบรกอันนี้คือแตะเบรกแล้วค่อยๆไปดูดิ พอค่อยๆไปปุ๊บก็ แหมมันแคมรี่ชัดๆโอ้โห โอ้โหแอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับคันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ไปก็ นะครับผ่อน ห้าพัน กว่าบาทพี่ถูกพอๆกับมอไซค์อ่ะดีไม่ดีเผลอๆถูกกับมอไซค์ด้วยแล้วก็ฝนตกไม่เปียกแดดออกไม่ตัวเราไม่ร้อนฝุ่นฝนข้างนอกมีแล้วเป็นไงอ่ะไม่โดนตัวผมถูกไหม ฝนตกไม่ต้องไปหลบใต้สะพานซื้อความปลอดภัยให้ลูกให้หลาน ห้าพัน กว่าบาทไปเอาไปเถอะเอาไปเถอะพี่หรือว่าจะขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดเพราะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นี่ก็ถือว่าไปต่างจังหวัดได้แล้วก็ไมล์มันก็แค่ เก้าหมื่นห้าพัน ไม่ไม่ถือว่าเยอะแล้วมีระบบ Eco Mode ให้ด้วยนะครับเนี่ยผมเห็นอยู่เนี่ยระบบ Eco Mode โอ้โห ใส่มาเต็มนะเอาติดตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ทักแอดมินนะสองเจ็ดเก้านะครับหรือว่าจะซื้อสดก็ติดต่อมาได้นะครับทางแอดมินเหมือนกันนะปักไลน์หมุดหรือว่า inbox ในเพจก็ได้นะครับใครเจอช่องทางไหนก็ติดต่อทางช่องทางนั้นได้เลยนะนะครับหรือว่าใครติดต่อช่องทางนั้นแล้วตอบช้าหรือไม่พออะไรก็ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 เบอร์ผมเนี่ยโทรปุ๊บรับปั๊บโทรปั๊บรับปุ๊บโทรปุ๊บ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 รับปั๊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 บนะครับไม่ต้องกลัวเลย โอ้โห นี่คือไม่เบรกผมเบาะก็เบาะก็ดีนะเบาะไม่ช้ำเลย เบาะไม่มีช้ำเลย โหเจ้าของรถรักษาดีมาก นะหายากนะเจ้าของรถที่คือซื้อรถต่อเนี่ยรถบ้านเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูรถที่โอ้โหเจ้าของเขารักษาดีดีนะครับผมว่าก็แนะนำมันแบบสไตล์แบบนี้แหละนะครับ มาเอาไปได้เลย นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ชอบอกชอบใจ อยากจะได้ Altis ไปไว้ใช้สักหนึ่งคันมารับไปอยู่ได้เลยกับตัวนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบ มาปี สองพันสิบ นะปี สองพันสิบ นะครับสวยๆแบบนี้เขาโครงสร้าง body เดิมแต่รถยังไม่ได้ล้างถ้าล้างหน่อยสวยแน่นอนครับขายออกไปล้างให้แน่นอนนะ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต ถ้าใครอยากได้รถแบบนี้แล้ว add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมาสิครับนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วยมีหัวใจส่งหัวใจมีดาวเป้ดาวมาหรือว่าใครอยากจะติดต่อส่วนตัวผมก็เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 แต่ถ้าบางคนไม่รู้ว่าแหม ติดต่อทำไม่เป็นเลยเอางี้อันนี้น่าจะต้องเป็นทุกคนแหละพิมพ์เข้า Google เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ